ธรรมะสวัสดีครับ กัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านครับ มาพบกันกับเรื่องราวของโหราศาสตร์ไทย วันนี้จะคาบเกี่ยว ระหว่าง อารัมภบท และเข้า สู่เนื้อเรื่องครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งทับห้า มาต่อจาก อี พี ที่แล้ว ในเรื่องกรรม มีความเห็นแตกต่างกัน ความดีเด่นชัดนั้น คนจำนวนมากยอมรับว่ากรรม คือการกระทำที่มีผลถึงขนาด ไม่ใช่แต่เฉพาะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กรรม คือการกระทำ ที่ให้เกิดเป็นผลขึ้น เช่น ปลูกต้นไม้ไว้ ก็อาจได้ผลของต้นไม้ หรือ เราไปฆ่าเขาตาย เขาก็ตามจับเราไปฆ่าเช่นเดียวกัน คนส่วนมาก มักไม่เข้าใจว่ากรรม คือการกระทำแต่ชาติก่อน ที่เชื่อว่ามนุษย์จะต้องเวียนว่ายตายเกิด เป็นสิ่งที่เคยบันดาลความเป็นไปของคนเรา ให้ผิดไปกว่าที่ เราคาดคะเนไว้มาก มากบ้าง น้อยบ้าง เช่น อิทธิพลของกรรม บางคนถือว่า จะหลีกเลี่ยงเสียไม่ได้ เพราะพี่น้องท้องเดียวกัน ยังมีนิสัยและเหตุผลต่างกัน ทางโหราศาสตร์เห็นว่า กรรม คือสิ่งที่เราทำไว้แต่ปางก่อน แต่ลืมเสียไม่นึกถึงจนกระทั่ง พบผลของกรรมนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าผู้ใดรู้เสียก่อนว่า กรรม คือสิ่งที่ตนทำไว้แล้วในอดีต จะได้ จะให้ผลดีและผลร้ายในเวลานั้นก็อาจแก้พิษร้ายให้น้อยลง และเพิ่มกำลังแห่งกรรมดี ให้บังเกิดผลดียิ่งยิ่งขึ้น จนเรียกว่าโชค ฉะนั้น จึงเห็นว่า ทุกคน ควรเรียนรู้วิชาโหรไว้ เพื่อทราบหนทางแห่งกรรมดี คือเหตุดีและเหตุชั่ว คือกรรมชั่วนั้นไว้ด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างโหราศาสตร์ กับพุทธศาสนา โหราศาสตร์กับพุทธศาสนา มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอยู่ เพราะว่า พระพุทธเจ้า ขณะที่ยังทรงเป็นมกุฎราชกุมาร ซึ่งเป็นโอรสของกษัตริย์ พระราชบิดา หวังจะให้ปกครองแผ่นดินต่อไป จึงได้โปรดให้ พระราชโอรส ศึกษาวิชาการต่างๆที่มีอยู่ในขณะนั้น ตามประวัติบ่งว่า ศิลปศาสตร์ ศึกษาจบถึง สิบแปด สาขา ถ้าเทียบกับสมัยปัจจุบัน หมายถึงพระพุทธเจ้า ได้สำเร็จปริญญาโลกหลายสาขา ยิ่งกว่าด็อกเตอร์หรือดุษฎีมหาบัณฑิตคนใดๆในยุคนี้ และหากจะพิมพ์นามบัตร มีดีกรีพ่วงท้ายไปด้วย ต้องใช้การ์ดแผ่นใหญ่มากๆ ศิลปศาสตร์ทั้ง สิบแปด สาขานั้น มีหลักฐานยืนยันแน่นอนว่า พระองค์ทรงศึกษาเจนจบทั้ง สิบแปด สาขา และ มีวิชาโหราศาสตร์รวมอยู่ด้วยสาขาหนึ่ง ด้วยเหตุนี้เมื่อพระองค์ออกบวชและสำเร็จ สัพพัญญุตญาณ ทางศาสนาเพิ่มอีกสาขาหนึ่ง พระองค์จึงทรงบัญญัติหลักวิชาการต่างๆลงในพุทธศาสนา ฉะนั้น หลักพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้ บางข้อบางประการ จึงคล้ายคลึงกับหลักทางโหราศาสตร์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า พระองค์ได้ยึดเอาหลักวิชาการทางโหราศาสตร์มาเป็นแนวพื้นฐาน ในการบัญญัติวิชาการทางพุทธศาสนาของพระองค์ด้วย ตัวอย่างข้อนี้คือหลัก กาลัญญุตา คือจะทำอะไรให้รู้จักการเวลาที่เหมาะกัน ตรงกับหลักการคือฤกษ์ ใน ทางโหราศาสตร์นั่นเอง เพราะว่าการดูฤกษ์นั้น คือการดูเวลาอันเป็นสุภมงคล ที่เหมาะสมในการประกอบกิจการงานต่างๆ เพื่อความสุข ความวัฒนาถาวร ความสำเร็จผล และเพื่อประสิทธิ์ ความเจริญให้ได้ต้องตามความต้องการนั่นเอง นี่แหละ คือความสัมพันธ์ระหว่างโหราศาสตร์กับพุทธศาสนา ข้อแนะนำ ในการศึกษาวิชาโหราศาสตร์ เนื่องจากวิชาโหราศาสตร์เป็นวิชาที่ลึกลับซับซ้อน การศึกษา จึงมีแต่การสับสน สลับซับซ้อนทั่วๆไป หลักสำคัญมีอยู่ว่า หนึ่ง ท่านต้องเรียนไปอย่างช้าๆ อย่าด่วนรีบเรียนจนเร็วเกินไป อาจทำให้ท่านสับสนยุ่งยากใจขึ้นในภายหลัง สอง ต้องศึกษากฎเกณฑ์หลักมูลฐานขั้นต้น โดยทั่วๆไปเป็นขั้นๆ โดยใช้เวลาพอสมควร สาม เรียนอย่างมีระเบียบ ด้วยวิธีที่ถูกต้องเป็นขั้นๆ อย่าข้ามไปข้ามมา มิฉะนั้นจะจับหลักไขว้เขว และ ปนเปกันไป ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผลวินิจฉัยที่ต้องอาศัยหลักเปรียบเทียบความสัมพันธ์ สี่ การวิเคราะห์หาความชำนาญ โดยวิธีอนุมานเปรียบเทียบว่า สอดคล้องหรือขัดแย้งเสริมกำลังหรือลดกำลังลงไปแค่ไหน การประมาณ หนักเบาตลอดถึงผลมากน้อย ห้า การศึกษามาพอสมควรแล้ว ฝึกหัด ปัญหาคำถามต่างๆโดยค้นหาวิธีตอบ ท่านควรลองใช้ความพยายามด้วยความรู้ความเข้าใจของท่านเองเสียชั้นหนึ่งก่อน ครูของท่านคือตัวของท่านเอง และท่านควรจะซื่อสัตย์ต่อตัวเองด้วย ถ้าท่านมีโอกาสก็ควรหัดพยากรณ์คนในบ้านของท่านทุกคน เพื่อนๆของท่าน เพื่อหาความ จัดเจนจากประสบการณ์จริงๆเรื่อยไป การศึกษาวิชาโหราศาสตร์ เป็นของกว้างขวางและพิสดารมาก ถ้าหากจะเอาตำรามารวมกันทั้งเก่าและใหม่ ก็นับเป็นจำนวนพันๆเล่ม และรวมทั้งภารตะ สากล ไทย จีน ก็นับกันไม่หวาดไม่ไหว ฉะนั้น การศึกษาวิชาโหราศาสตร์ จึงไม่รู้จักจบสิ้นลงได้ เหมือนกับวิชาการแพทย์ ซึ่งมีโรคเพิ่มขึ้นฉันนั้น แต่เท่าที่ ทราบนั้นโหรทั้งหลายเอาแต่ส่วนที่เข้ากันได้เฉพาะโหรไทย แล้วนิยมทำนายกันทางราศี ที่เรียกว่าดวงจักรราศี การศึกษาวิชาโหราศาสตร์ เพื่อเข้าใจแต่ละอย่างให้แจ่มแจ้ง ชัดเจน มิใช่อยู่ที่การท่องจำอย่างนกแก้วนกขุนทอง ต้องอยู่ที่การเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกแง่ทุกมุม เช่น เช่นเดียวกับการผสมสี เรารู้จักการเอาสีมาผสมกัน สีแดงกับสีขาวจะออกเป็นสีอะไร ถ้าเราอ่านสีผสมนั้นออก ก็เรียนโหราศาสตร์เข้าใจได้แจ่มแจ้ง สีแดงผสมสีขาวต้องออกสีชมพู เมื่อผสมสีเป็นเราก็สามารถเรียนวิชาโหราศาสตร์ได้เท่าเทียมกับทุกคน ไม่เป็นการสำคัญที่ต้องมีพรสวรรค์หรือบุคลิกลักษณะแต่ประการใด ส่วนการพยากรณ์พิสดารเป็นเรื่องที่นักพยากรณ์จะสอนตัวเองด้วยการค้นสอบหาความชำนาญต่อไป ดังคำโคลงของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ห้าว่า ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกัน ใหญ่ย่อมเพศผิวพรรณแผกบ้าง ความรู้อาจเรียนทันกันหมด แต่ยกแต่ชั่วดีกระด้าง ห่อนแก้หรือไหว การศึกษาวิชาโหราศาสตร์ชั้นแรก การศึกษาวิชาโหราศาสตร์ในขั้นแรก ควรทำความเข้าใจคำว่าจักรวาลเสียก่อน แล้วจึงรู้จักกับคำว่าสุริยะจักรวาล และจักรราจักรราศีในขั้นต่อไปเป็นลำดับ สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานการศึกษาวิชาโหราศาสตร์ต่อไป จักรวาล จักรวาล หมายถึงปริมณฑลท้องฟ้า อันได้แก่วงรอบหรือว่าวงกลมของท้องฟ้า พูดอย่างง่ายๆ จักรวาลหมายถึงเนื้อที่แผ่นฟ้าครอบคลุมตัวเรา ฉะนั้นเมื่อเราอยู่ณที่ใดๆก็ตาม มองตรงไปในที่โล่งแจ้งรอบๆตัว จะเห็นเป็นท้องฟ้า แหงนหน้าขึ้น เราก็พบแต่ท้องฟ้า เนื้อที่ของท้องฟ้าทั้งหมดนั้น คือจักรวาล สุริยะจักรวาล สุริยะจักรวาล คือจักรวาลที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง หรือเป็นหลักเป็นประธาน มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าระบบสุริยคติ อันหมายถึง ระเบียบแบบแผนที่รวมส่วนต่างๆ อันเกี่ยวกับดวงอาทิตย์เข้าด้วยกันตามลำดับ และ สุริยะจักรวาลนั้นประกอบไปด้วยดวงอาทิตย์เป็นประธาน และมีดาวเคราะห์ พุธ ศุกร์ โลก อังคาร พฤหัสบดี เสาร์และดวงจันทร์เป็นบริวาร จักรราศี จักรราศีเป็นเขตที่กำหนดเป็นเส้นทางรวมกัน โอบอยู่โดยรอบ เป็นรูปวงกลมในท้องฟ้า มีระยะจาก สุริยวิถีข้างละ เก้าสิบ องศา เรียกว่า พาจักร หรือ รัศมีมณฑล เป็นวงกลมที่ ไม่มีต้นและปลาย เพื่อสะดวกแก่การกำหนดระยะ จึงตั้งจุดเริ่มต้น เป็น จุดหมายตายตัวขึ้นเรียกว่า จุดต้นของราศี เริ่มราศีเมษ จักรราศีหมุนอยู่รอบ แกนวันละรอบ วันละรอบจากตะวันออกไปยังตะวันตก สุริยวิถี คือทางโคจรของพระอาทิตย์เรียกว่าอปมณฑล หรือ ละวิ มันคา เป็น ทางตรงผ่านตลอดศูนย์กลาง ของเส้นทางรอบจักรราศี ราศี คือส่วนหนึ่งของจักรราศี ในห้วงเวลาของสุริยะ วิถีแบ่งออกเป็นสิบสองภาค เรียก แต่ละภาคว่า ราศี ราศีหนึ่งมีระยะเขตสามสิบองศา และเฉพาะราศีหนึ่งหนึ่ง มีคุณภาพพิเศษต่างๆกัน และราศีหนึ่ง แบ่งออกเป็นส่วนใหญ่อีกสามส่วน เรียกว่าตรียาง และตรียางหนึ่งหนึ่งแบ่งเป็น ซอยลงไปสามซอยเรียกว่านวาง รวมการแบ่งจักรราศีมีดังนี้คือ ภายในจักรราศีแบ่งเป็นสิบสองราศี หนึ่งราศี มีสามสิบองศาเท่ากับสามตรียาง หนึ่งตรียาง เท่ากับสามนวาง หนึ่งนวาง เท่ากับ สองร้อยลิบดา หนึ่งองศา มีหกสิบลิบดา หนึ่งลิบดา มีหกสิบฟิลิปดา ดังนั้น ทั้งหมดโดยรอบของจักรราศีได้สามร้อยหกสิบองศา หรือ สามร้อยหกสิบคูณหกสิบ ได้ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ลิบดา หรือ สองหมื่น หนึ่งพันหกร้อย คูณหกสิบ ได้ หนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน หนึ่งแสนสองหมื่นขออภัยครับหนึ่ง ล้าน สองแสนเก้าหมื่นหกพันฟิลิปดา รวมสิบสองราศี มีสามสิบ มีสาม ร้อยหกสิบองศา มีสามสิบหกตรียาง มี ร้อยแปดนวาง ราศีหนึ่ง มีสามตรียางเก้านวาง นักษัตร คือดาวฤกษ์อันเป็นแขกของสุริยวิถี มีหมู่ดาวยี่สิบเจ็ดหมู่ หมู่ดาวหรือนักษัตรเหล่านี้ เรียกกันว่าเป็นที่อาศัยของดวงจันทร์ เพราะดวงจันทร์ ต้อง อาศัย จรผ่านเข้าไปในหมู่นักษัตรเหล่านี้ ครบทั้งยี่สิบเจ็ดนักษัตร จึงได้หนึ่งรอบวงจร ฉะนั้น ดวงจันทร์ จึงสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับนักษัตรทั้งยี่สิบเจ็ดนี้ เมื่อจันทร์ ผ่านหมู่นักษัตร ในสุริยคติครบยี่สิบเจ็ดนักษัตร หรือ ครบรอบหนึ่ง ก็เป็นที่หมายได้ว่า หนึ่งเดือนจันทรคติ นักษัตรหนึ่งแบ่งออกเป็นสี่ส่วน เรียกส่วนนั้นๆว่าบาท หรือ จัตุภาค และบาทหนึ่ง เท่ากับ สาม หนึ่งส่วนสามองศา สามองศายี่สิบลิบดา รวมรอบจักรราศีเป็นเส้นโค้งของจักรวาล หรือว่ารวมทั้งจักรราศี ประกอบด้วย ร้อยแปดบาท เท่ากับร้อยแปดนวางนั่นเอง ดังนั้นนักษัตร นักษัตรหนึ่งแบ่งออกได้ สิบสาม องศา ยี่สิบ ลิบดา ราศีและนักษัตรทั้งสองอย่าง ถือเอาจุดเริ่มต้นณ จุดเดียวกันของราศีเมษ และเป็นจุดเริ่มต้นของนักษัตรอัศวินีด้วย หมายความว่า ทั้งราศีและนักษัตร ร่วมจุดเริ่มต้นจุดเดียวกัน ต่อไปไปดูระบบ ดาวเคราะห์ ระบบดาวเคราะห์คือระบบสุริยะ โดยมีดาวเคราะห์ มีรัศมีแรงกล้า คือดวงอาทิตย์เป็นประธาน ประกอบด้วยดาวเคราะห์เจ็ดดวง อันรวมทั้ง พระอาทิตย์เองด้วย ดาวเคราะห์ทุกดวงรักษาศูนย์กลางของการหมุนเวียน และศูนย์กลางที่ได้รับแสงโชติช่วงไว้ได้ ด้วยการดึงดูดจากกำลังของพระอาทิตย์และเคลื่อนตัว เป็นวงอยู่รอบดวงอาทิตย์ ระยะที่ดาวเคราะห์เคลื่อนไปจากจุดหนึ่งถึงอีกจุดหนึ่งไม่เท่ากัน เปลี่ยนไปตามเหตุเฉพาะของแต่ละดาวเคราะห์ ในระบบดาวเคราะห์นั้น มีราหูและเกตุร่วมอยู่ด้วย โดยถือว่าเป็น อัปรกาสเคราะห์ คือดาวเคราะห์ไม่มีแสง ความสำคัญของดาวเคราะห์ทั้งสองนี้ เมื่อเข้าไปสถิตราศีใดก็คล้าย ก็คล้อยตาม สัญลักษณ์ของราศีนั้นๆดาวเสาร์อยู่ห่างไกลจากพื้นปฐพีมากที่สุด ต่อมา พฤหัสบดี อังคาร อาทิตย์ ศุกร์ พุธ และจันทร์ ใกล้เข้ามาตามลำดับ การหมุนเวียนและ อาการหมุน ท่านโบราณโบราณอาจารย์ได้สังเกตเห็นว่า อาการเคลื่อนไหวของแต่ละดาวเคราะห์ ได้ก่อให้เกิดอิทธิพลเหนือปรากฏการณ์ของพื้นปฐพี เพราะดาวเคราะห์ทุกดวง รับกำลังดึงดูดและแสงโชติช่วงจากดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ ดำเนินการเคลื่อนไหวพร้อมกันสองอย่างคือ หนึ่ง เคลื่อนไหวไปรอบดวงอาทิตย์ เพื่อรักษาศูนย์กลางของกำลังดึงดูด และศูนย์กลางของแสงโชติช่วง ในขณะดาวเคราะห์กำลังเคลื่อนไหว เกิดคลื่นในอากาศหรืออาการเกิดเป็นคลื่น สอง ดาวเคราะห์เคลื่อนไหวหมุนรอบตัวเอง เพื่อรักษาการทรงตัวทางดิ่ง ในขณะที่หมุนก็เกิดแรงเหวี่ยงกระจายกระแสวัตถุส่วนผสมในตัว แปลเป็นกระแสอิทธิพลเข้าผสมส่วนกับคลื่นอากาศ และคลื่นนี้พร้อมด้วยส่งกระแสอิทธิพลส่งตัวเองทยอยกันมากระทบกับพื้นปฐพี ให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ สุดแท้แต่กระแสวัตถุผสม และรวมความว่าคุณภาพของดาวเคราะห์นั้นส่งอิทธิพลออกจากตัวดาวเคราะห์ เมื่ออาการเคลื่อนไหวของดาวเคราะห์ทั้งสองประการ และรวมทั้งโลกเข้าด้วย จึงเรียกว่าโคจรเป็นความหมาย กำลังโคจรของดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์แต่ละดวงมีกำลังเร็วในการโคจรของตัวเอง โดยยึดหลักระยะใกล้ไกลจากโลก เช่น ดาวเคราะห์จันทร์เป็นตัวอย่าง ดาวเคราะห์จันทร์อยู่ใกล้กับเรามากที่สุด ดังนั้นจึงโคจรไปอย่างรวดเร็ว ดาวเคราะห์จันทร์โคจรไปรอบจักรราศีหนึ่งรอบประมาณ สามสิบ วันจันทรคติ ดาวเสาร์เสาร์นั้นอยู่ไกลมาก ไกลที่สุดจากโลก มีอาการเชื่องช้า ดังนั้นดาวเสาร์จึงโคจรรอบจักรราศีหนึ่งรอบประมาณ สามสิบ ปี ดาวเคราะห์ไม่อาจรักษากำลังโคจรให้เสมอคงที่ได้ เพราะเหตุหลายประการ ซึ่งจะได้กล่าวในโอกาสต่อไป ทีนี้มาดูราศีและความหมาย ทัศนะของโหราศาสตร์ ถือโลกเป็นศูนย์กลาง มีดาวเคราะห์เป็นบริวารโคจรอยู่รอบโลก ได้แบ่งที่ว่างในท้องฟ้าหรือจักรวาลออกเป็น สิบสอง ส่วน เพื่อไว้เป็นที่หมาย การโคจรของดวงดาว กำหนดส่วนนั้นๆเรียกว่าราศี รวมเป็น สิบสอง ราศี หรือ สิบสอง ส่วนเข้าด้วยกันเรียกว่าจักรราศี จักรราศีเป็นวงกลมใหญ่ในท้องฟ้า เริ่มต้นที่ดาวฤกษ์อัศวินี แล้วมาบรรจบที่ดาวฤกษ์อัศวินีอีก ทั้ง สิบสอง ราศีภายในจักรราศี สมมติชื่อและกำหนดให้เป็นนักษัตรประจำราศีไว้เฉพาะแต่ละราศี เริ่มต้นที่จุดดาวฤกษ์อัศวินี ราศีต้นหรือราศีที่หนึ่งเรียกว่าราศีเมษ แพะ เป็นนักษัตรประจำราศี ใช้ศูนย์ เป็นเครื่องหมาย ทุกๆราศีมีคุณลักษณะพิเศษ ให้ความหมายต่างๆกัน นับเวียนจากซ้ายไปขวาคือทวนเข็มนาฬิกา เริ่มต้นที่ราศีเมษ บรรจบครบสิบสองราศีมีน ราศีหนึ่งหนึ่ง มีชื่อเรียกและเครื่องหมายต่างๆกัน ดังนี้ ครับเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถือว่ามาไกลพอสมควรกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาเข้ามาเยี่ยมชมและเป็นกำลังใจ โชคดีมีความสุข ทุกท่าน ธรรมะ สวัสดีครับ